ห่วงพ่อเหรอ พ่อไหว พ่อไม่ค่อยสบายนิดหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อพัก 10 นาที พ่อเวียนหัว พ่อเวียนหัวเฉยๆพ่อขอนอน10 นาที จอน จอน พ่อขอนอน10 นาทีนะ พ่อเวียนหัว จนนี่เป็นห่วงก็ล่ามมาลงไปข้างล่างแล้วเหรอ ต่อเป็นอะไรอ่ะ ฉันไม่สบายนิดหน่อยก็ล่ามฉันเวียนหัว ฉันก็นอนก่อน ฉันก็นอน10 นาทีเธอลงไปเล่นข้างล่างไป เธอลงไปข้างล่าง ตอนนอน10 นาทีนะ ตอนนอน10 นาที ไปพากันลงไปเล่นข้างล่างไป ตอนนอน10 นาที ลงไปข้างล่างนะคุณล่ามพาลุงจอนไปข้างล่าง ตาเวียนหัว แต่ลงไปข้างล่างอย่ากวนกัน อย่ากวนลุงจอน กอลาม กอลาม กินข้าวเกรียบครับทุกคน ข้าวเกรียบกุ้งมันเหมือนมีชูรสเยอะไงไม่รู้ มันเลื่อนๆมันเวียนหัว พวกนี้เห็นผมนอนเนี่ยมา จอนลงไปข้างล่างก่อนลูกไป พากอลัมลงไปข้างล่างไปกอลัม นะตาไม่สบายนะ อะไรเนี่ย อ๋อกอลัมตาไม่สบายอย่ามากวน อย่ามากวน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  อะไรเนี่ย อะไรของกอลัมเนี่ย จะเจ็บ อะไรของกอลัมเนี่ยตาไม่ไหวแล้วตาเวียนหัว ไปลุงจอนไปละลุงจอนไปข้างล่างละไปข้างล่างกันไป รับลงไปแล้ว พ่อเป็นไงบ้างอะพ่อ ซ้อมพ่อเวียนหัวอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อขอนอนสัก10 นาทีนะ พ่อกินข้าวเกรียบกุ้งอะมันเหมือนมีชูรสหรือไม่รู้ หนูจะลงไปเล่นข้างล่างก็ได้นะพ่อขอนอนก่อน ขอนอน10 นาที พ่อขอนอน10 นาที หนูลงไปข้างล่างก็ได้นะ ยังไงลูกเป็นห่วงพ่อเลย ห่วงพ่อเลย เป็นห่วงพ่อลูก ไม่ต้องห่วงหรอกลูกไปเล่นลูกไปเล่นข้างล่างไป เสียงก็ล่ำขึ้นมาอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรนะ ทำไปนอนแต่ไปลูก ฉันกำลังกินน้ำ ก็เริ่มลงไปข้างล่างดีมาทำอะไรเนี่ย ลงไป ก็เริ่มเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องลงไปข้างล่าง ตาเจ็บนี่จะมานอนเล่นอะไรกับตาเนี่ยฮะ ตาเจ็บ เจ็บ ไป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  ตาเหนื่อยตาเหนื่อยแต่ขอนอนพัก10 นาที ก่อนลาม มันเจ็บ ตาเจ็บตาเจ็บ อืม อืม ฉันบอกฉันไม่สบาย แต่ว่าไม่สบายไหมไอ้หน้าปีศาจ อืม ทุกคน วันนี้มีของขวัญมา เพิ่งจะไปจ็อกกิ้งกันมา เรียกคุณทรายคุณนายกับเจนนี่มาก่อนซ้อม ครับพี่ อันนี้เร็ว อันนี้จะมีของขวัญเข้ามาเข้ามาเข้ามา มา เร็ว ซ้อมซ้อม ครับพี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาเข้ามาเข้ามาไหมเข้ามาไหม เข้ามาไหม พ่อมีอะไรพ่อ มีของขวัญของขวัญเข้ามา มีของขวัญ ของใครอะพ่อ อ๋อ มา อันนี้ มีของขวัญ เป็นของ เขียนว่าคุณยายจิ๋วคุณจินตนานะ ส่งมาหนึ่งกล่อง <laughs> ไปจ็อกกิ้งกันมา เอาเปิดเลยนะพ่อเปิดเลยนะเอานั่งรอ เอามานั่งก่อน มานั่งเอานั่งนั่งนั่งลุ้นนั่งลุ้น พ่อเปิดเลยพ่อเปิดเลย เปิดเลย อ๋อวันนี้มีขนมให้เธอ มีขนม เด็กๆครับ มี ขนมเด็กๆให้มาหมด3ถุง4ถุงครับผม แล้วก็มี อาหารเม็ดมาให้1ถุงครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม ก็ ให้พวกเธอ แจกให้พวกเธอ แจกนี้นะ นี่นะขนมมาให้4ถุงครับ แกะเลย อ่ะเอาคนละชิ้น คนละชิ้น โอเค ไปกินแล้ว เอาไหม <laughs> โอเค ได้แล้วได้กินคนละชิ้นแล้วเปิดไวมากมีกล่องเดียวครับขอบคุณมากครับก็ขอให้คุณยายจิ๋วสุขภาพแข็งแรงเนาะ ที่ส่งของมาให้บ้านเราขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับผม ก็ ตอนนี้ก็เด็กๆก็ได้ตอนนี้ได้ละออกไปแล้ว คุณนายได้ชิ้นหนึ่งคิวแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ